ลงทุนทำกินวันนี้นะคะ จะพาไปชมการรวมตัวของกลุ่มแม่บ้านค่ะ ที่ทำขนมโดยนำผลผลิตที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ยังเป็นการสร้างคุณค่าด้วยค่ะ ซึ่งก็คือขนมเปี๊ยะนะคะ ทั่วไปจะเห็นเป็นการทำไส้ถั่วมะพร้าว แต่ว่าทางกลุ่มได้ลองดัดแปลงค่ะ โดยใช้ลูกจากซึ่งหาได้ในท้องถิ่นมาทำเป็นไส้ค่ะ ที่ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรได้รวมตัวกันทำขนมหลังเกิดปัญหาเศรษฐกิจวิกฤตต้มยำกุ้ง เราไปฟังกันนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรค่ะ
ช่วงนั้นเมื่อปี สี่สิบ คือฟองสบู่แตก ตอนนั้นพ่อบ้านไม่ได้ทำงานโดนจ้างออกเนี้ยก็ไม่มีรายได้ ก็แม่บ้านก็รวมตัวกันว่า เราน่าจะมีอะไรทำเสริมให้กับครอบครัว ซึ่ง ก็จะทำได้ให้มันเป็นเงินขึ้นมานะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ของอำเภอพระสมุทรเจดีย์คือกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เข้ามาดูแล
เดิมทีค่ะบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ทำนาแล้วก็ทำสวนตาลสวนมะพร้าวนะคะชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมค่ะค้าขายแล้วก็เย็บจากแต่ว่าเมื่อจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นค่ะประชากรบางส่วนได้ขายที่ให้กับบุคคลภายนอกเพื่อนำไปทำหมู่บ้านจัดสรรนะคะทำให้เหลือพื้นที่ในการทำการเกษตรน้อยลงอย่างไรก็ตามค่ะต้นจากที่ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็ยังมีเหลือมาถึงปัจจุบันก็ยังเพียงพอที่จะนำมาใช้ประกอบอาชีพได้กลุ่มแม่บ้านจึงนำผลผลิตมาใช้เกิดประโยชน์และเพิ่มมูลค่าค่ะด้วยการทำเป็นขนมเปี๊ยะไส้ลูกจากค่ะ
ที่อื่นเขามีขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไส้เผือกไส้อะไรเงี้ยแต่นี้เราก็ทำยังไงวัตถุดิบในท้องถิ่นเรามีทำไมเราไม่เอาวัตถุดิบในท้องถิ่นเราขึ้นมาทำเป็นไส้ นะคะ ก็ลองผิดลองถูกกว่าจะได้ก็เป็นปีนะคะที่ที่ลองผิดลองถูกมา เพราะว่ากวนเข้าไปแล้วมันก็จะเหลว
ในการเตรียมไส้ลูกจากเพื่อทำขนมเปี๊ยะนะคะวิธีการทำค่ะต้องล้างลูกจากให้สะอาดหั่นทั้งหมดเป็นชิ้นๆแล้วไปปั่นให้ละเอียดนะคะนำไปกวนในกระทะจนแห้งพอประมาณเติมผงวุ้นค่ะน้ำตาลทรายเกลือกวนจนแห้งแล้วพักไว้นำมาปั้นเป็นลูกสำหรับทำไส้นะคะซึ่งแต่ละเดือนจะมียอดสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ ประมาณ น่าจะ วันละประมาณแปดร้อยลูก
โอ้ย บางบางทีวีบางช่องเนี่ยโอ้โหมี
แปดร้อยลูก บางวันก็สี่ร้อยแล้วแต่
อะไรอะ
รายได้เข้ามาในกลุ่มเดือนหนึ่งก็ประมาณสาม สามสี่หมื่นบาท
ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรคู่สร้างคู่สมก็บอกว่าจากการตั้งกลุ่มนี้นะคะก็ทำให้สมาชิกในกลุ่มสามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้มากขึ้นค่ะแล้วก็ยังได้ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มตัวอย่างนะคะของกลุ่มที่รวมตัวกันนะคะคุณเปรมศิริมาคะสำคัญเลยเขาบอกว่าการได้รับความสนับสนุนจากภาครัฐเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ทำให้พวกเขาที่มีเวลาว่างในแต่ละวันหลังจากค้าขายแล้วนะคะได้มารวมตัวหารายได้เพิ่มเติมหลักหมื่นเลยทีเดียวต่อเดือนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ